ครับพี่น้องครับพี่น้องแมวครับผมโอ้ย ครับทีนี้ก็2 โมงกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์เป็นมื้อแรกของ บ่าวเลาะฮ้านครับ วันที่ 11บ่นะ
มีอัน11บ่ดิ
11 เมษายนครับ65ไม่ล่าสุดครับคลิปนี้ไม่ล่าสุด กำลังที่เขาพระยืนพี่น้อง ออกเดินทาง ไปล่ำกับครูบาอาจารย์ครับอาจารย์สวนแอลซิ่งครับอาจารย์ใหญ่กำลังนอนนิ่งๆนี่ นอนอยู่หลังรถนี่นอนเล่นโทรศัพท์หากิ๊กหากัก เล่นเป็นผู้โทรศัพท์ซื้อไม้1,800เพิ่นว่า <laughs> โทรศัพท์อันนี้น้อยเพิ่นแขนข้อให้หลุดใส่บ่นี่
แปดตัวเนี่ยมัน
ฮะซื้อไทย
ยังนี่มัน
ซื้อไทยอาจารย์
แพงตัวเนี่ย
ซื้อแพงสิ
4,000กว่า
ป้าดเงินขายมันได้ติคือจังไดตัดอ้อยคือขายมัน
อืม
นี่มันกิ๊กซื้อให้ กิ๊กซื้อให้ กำลังสิไปล่ำชนบทครับงานมื้อนี้ก็งาน แบบเก่าละ อาชีพหมอลองหมอลำมันบ่จำเป็นต้องหางานจ้างหรอกพี่น้อง งานซอยกับไปงานบ่ซอยกับไปครับว่าจะได้ค่าน้ำมัน อยู่นี่ก็ลิตรละ30 บาทก็กลัวจักหน่อยเด้พี่น้อง30เศษๆแล้ว ออกเดินทางไปครับครูบาอาจารย์ครับอาจารย์สวนแอลซิ่งหมอแค้นอันดับหนึ่ง ในภาคอีสาน อันดับสองแม่น บ่าวเลาะฮ้านพวด <laughs> เอาเหรียญซื้อเด้อ
แปด
<laughs> เอาเหรียญครับเอาเหรียญห้าเอาห้าเนาะ ถ้ามาซ้อว่าท่านกินข้าวเช้าเฮาต้องเอาห้าก่อน ฮอดพอเย็นแล้วมัน ไปเรียนชนบทครับ ในนามเครดิตของอาจารย์สวนแอลซิ่งครับไปในงานหลวงปู่เพิ่นว่านั่นคือมันครูบาอาจารย์เพิ่นครับงาน อารัมถวายครูบาอาจารย์หรือว่าหลวงปู่ ของอาจารย์ใหญ่อาจารย์สวนแอลซิ่งไปซอยงานซอยการมื้อนี้ ก็ได้ยินข่าวว่าหมอลำบ๊อบบี้ธีรวัฒน์ก็สิไปว่าซั่นเด้อาจารย์ใหญ่แล้วว่าจักสิแม่นบ่แม่นล่ะจักไผไปแน่ผู้ขาบ่รู้ดอกบ่าวเลาะฮ้านก็ได้ว่าแต่สิไปครั้งแรกครับ เรียนอยู่วัดหยังก็อาจารย์
อันบ้านตาม่วง
บ้านท่าม่วงอำเภอไอ้อำเภอเมืองถึง
จุดอด
อำเภอชนบทเนาะ อำเภอชนบทอำเภอชนบท ถึงวันชนบทเป็นจังหวัดประมาณ อำเภอชนบท ขอนแก่นนั่นแหละ อันนี้ก็2 โมงกว่าแล้วมันกินข้าวเช้าอยู่ก็สิไปกินอยู่วัดพุ่นละเฮา โอ้ยสงกรานต์กะ มื้อนี้ก็หมดแล้วครับพี่น้องงานสงกรานต์ เว้นแต่ว่าสิเข้ามาใหม่เด้อมื้อนี้วันที่11บ่
แม่น
มื้ออื่นเขาเจ้าก็นัด <laughs> บ่แม่นนัดไปลำเด้อ เจ้าหน้าที่เขาเจ้านัดให้ไปเล่นนำมื้ออื่น กับหมอลำเครือวันจังหวัดจางครับลืมเอ่ยชื่อเพิ่นหมอลำเครือวันจังหวัดจาง
สวัสดีค่ะ
มาถ่ายเจ้าของมาถ่ายโชเฟอร์อะไร อาจารย์สวนเรากำลัง
ไปม่วนนำกันพี่น้องเอางานไปซอยงานทางวัดเนาะไปม่วนนำกัน
อาจารย์สวนเรากำลังเขา
งานหลวงปู่
ซอยหลวงปู่
อาจารย์สวนเรากำลังเขาเรียกอยู่
ตอนหลวงปู่ดีวัดศรีสุมัง
หลวงปู่ดีติ
หลวงปู่ดี
อ๋อวัดศรีสุมัง อ๋อวัดศรีสุมังคือยังวัดบ้านสำโรง
วัดศรีสุมัง
เนาะ
เราเป็นเจ้าคณะอำเภอชนบท แต่ว่าเราสิไปงานบุญประเวศบ้านท่าม่วง
เพื่อชนบท เอามื้อนี้เฮามาบุญพระเวทติ
ก็เลยบุญประเวศ
โอ้เอาบุญพระเวทเขาเจ้าคือเอานาสงกรานต์อาจารย์ เพิ่นคือบอกมีนา
พระเจ้าก็จีแห่ใบสามใบสี่
ว่าบ้านผมคือเอามีนาดอกก็สิว่า
ก็ร่วมกันก็ได้
หรือมันแล้วแต่สิเอาบ่
เจ้าแล้วแต่เขาจะ
โอ้
ความกันอย่างนี้เด้
เจ้ ผมจะว่างาน นี่วัดธรรมดางานบุญพระเวทโอ้งานใหญ่เติบ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องโอ้
สวัสดีครับ
ครับผม
หันกล้องไปหาเราเนี่ย อาจารย์ใหญ่
รอคือเก่าครับ
รอคือเก่า
รอ
รอคือเก่าหมูออก
ก็เก่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
รอก็เก่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผมมันอยู่ในเจ้าห้องแอร์บ่ใครออกนอก
อ่า
ออกนอกทุกนอกท่าจิเป็นขั้นยุ่นยุ่นยิดยิด
บ่คือเก่า
เพราะว่าบ้านเมืองเฮามันวุ่นวายแล้วก็มันบ่คือเก่า
มันวุ่นวายอีหลีล่ะ
แล้วก็ คือผมนี่มันคนห้องแอร์
เออ
หน้าตามันเลยคล้ายจักหน่อย
มื้อนี้ก็มีคนขับรถให้บ่าวเลาะฮ้านขับรถให้
มีคนขับรถให้ฮอดใจฮอดใจต้องรายงาน
บ่าวเลาะฮ้านขับรถให้
ครับบ่าวละหันขับรถให้เด้
ขับรถให้อาจารย์ใหญ่
บ้านนี้ส่วนหัวหน้าใหญ่นี่เบิ่งหนังสักวันเด้อ
เอาเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เบิ่งหนังอะ
บายบายพี่น้องบายบาย
บายบายเติมน้ำมันก่อน
เบิ่งหนังโป้ติหนังโป้
เบิ่งเบิ่งพ่นพ่นเบิ่งสีหน้าบายบายพี่
ไปอันไหนอาจารย์ใหญ่
บ่แม่นไปยามลูกยามเมียเด้
เออ
อันนี้สิไปทำบุญ
ไปทำบุญ
แล้วก็ไปทำร่มทำบุญพร้อมแล้วก็ทำแอวพร้อม
เออ เออ
คือไปทำร่วมทำแอวทำบุญนี่คืออย่างที่คือไปย้อนไปดาว
เออ ไปลองไปล่ำ
ซุ่มล็อกเสียเสียนนั่นเป็นจังไหนน้อ วงอยู่ทางสารคาม
สบายดีบ่ติ
สบายดีบ่หัวหน้าเตรียม หัวหน้าไพ่บุญอยู่จังไสมันคือมิดคือมีแต่หรือแม่เป็นทานเหมือนแล้วหันดอก ให้ถามแน่คุณพวงพันธ์คุณสุพัฒน์
อ่า
คุณสมพงษ์ปีซ่า ย่าเป็นทานเหมือนหลักสิมันคือมีคือมีแท้
เขาเจ้าถามว่าอาจารย์
เดี๋ยวนี้นี่ มุกที่ละวัดเดี๋ยว
เอาลำที่วัดต่อมา
เอ้ย ฮะ โอ้เจ๊ ครับ เข้ากันในละอาจารย์ <laughs> กำลังปวดหมดอยู่
โปรโมทสินค้า
ครับ เอาว่าหันมันหมอลำธีรวัตรโทรมา
หมอลำธีรวัตรโทรมา
ซุ่มเพียรรวมงาน
ไปทำงาน
บ่แม่นเพียรเที่ยวกันเด้
งานหลายเนาะเจ้าเนาะ
สิไปเที่ยวกันกับผู้หลักผู้ใหญ่บ่ได้ ลาเนี่ยมันก็
ว่าบาทคงละภาคเลยดิ
นะฝากตนฝากตัวแน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่
ซับตะไคร้ซับคา
อย่าไปซับตะไคร้ซับคาต่อซับมันต้นบักเวอร์นั่น
ซับตรงเวอร์เลยดิ มันจากต้นใหญ่
กับบักลีนฟ้า หุ่นยินบ่เนาะซุ่มจานเต็ม แต่ซุ่มมันอยู่ลี่ลำดวนเด้อว่าสิมาได้แล้วเด้อ อย่างนี้จานสวนบ่ใครออกนอกทงอยู่แต่ในห้องแอร์เพราะว่าออกนอกทงนาเป็นเขาฟ้าที่เนี่ย
เอามือว่านเย็นแบบเผาทานอยู่สั่น
ฮะ
ว่านเย็นแบบเผาทานอยู่ข้างเงี้ยนอยู่
เผาทานเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มิดชิด
เนี่ยโอ
เฮ็ดห้น้าเฮาให้มิดชิดนะ
ยเดือดเปียงเผาทานเสียวนี่มันอยู่ในห้องแอร์ว่าสั่น
เฮาต้องคุ้มหน้าเฮาไว้ตัว
เนี่ย
อย่าให้หน้าเฮาเสีย
เอ้ยหักเนาะเจ้า
เพราะว่าหน้าเฮาธรรมชาติ
กำลังรอ
บ่ซุ่มคือบ่คือซุ่มไปดึงแด ซุ่มไปดึงซุ่มมันนั่น เสียของเสียของ
เสียของ
เพราะว่าหน้าย่นหน้าเหี่ยวนี่มันของแท้นี่หน้าเหลี่ยมๆเนี่ย
อาจารย์สอนเราบ่ถึงเที่ยดอก่
นี หน้าเหลี่ยมเพื่อนเบื้องลาเนี่ยตาเพื่อน
ของแท้ของแท้แล้วสิ
นี่ตาต้อมของแท้
โอ้
โอ้
นี่บักตาต้อมเขาเอื้อนนี่ หนีเบื้องนี่ให้ว่าเห็นหมดนี่
เอานี่บ่นั่น อาจารย์สมพรสมพงษ์มาพรมาบักตาต้อม
เนี่ยบักตาต้อมนี่แหละ
โอ้ตาเจ้าต้อมหาจังซี่
ไม่นี่แหละเนี่ยต้อมคักนี่จะได้ฮีลง
โอ้ย ผมว่าดาราเกาหลีแม่
หนังตาสั้นเดียวพะนะคะว่า
หนังตาสั้นเดียวคือดาราเกาหลีเนาะ
แมนบุญแต่เขาก็เจ้าก็ย่องอยู่
ว่าหาแต่ไปศัลยกรรมยากจัง
เว้ยนักดนตรี วงคุณไปบุญ
เนี่ย
น้องไฟตัว
เด้
เจ้าสวนกับวันดาราเกาหลีพะนะ
เอาอีหลีบ่ผมบ่ได้ย่องเลย
เนี่ยตา
ตาเจ้ามันมีเสน่ห์แม่
เนี่ย
ตาโอ้ยตาอีหลี
เขาต้องบอกว่าผู้เขาคนเขาต้องฮีลงจังหน่อยเนี่ยเขาเจ้าจะว่าโอ้มาจากเกาหลี
นี่ลงหน่อยติ เขาบอกว่าโรคตาแดงดิ
บ่ต้องฮีตาลง เนี่ยเขาเจ้าจะว่าคนเกาหลีเลยล่ะ เต็มร้อยทั้งร้อยเลย
ว่าได้ใส่กับยาก
แต่ว่าดังนะบ่แม่นไปเกาหลีเด้
ไม่ใช่เลย
ดังเขมรติ
ดังไปทั้งสเปน
สเปน
โอ้มีแต่เมืองนอกกันตัวนี้
มัน
ดังไปทางสเปน
สเปนนี่มันที่แบนๆหน่อยนะ
สเปนเอาเทียนกันเลย
ดังแบนๆเปียๆนะ แต่ว่าแขวเนี่ยใกล้แล้ว
ใกล้จะรุดเลย
ไม่ใช่
เพราะว่าอย่างนี้มันก็อยู่แบบ อยู่แบบเดียวๆ
โอ้
เพราะว่าคลุ่มกลุ่มมันน่ะมันอยากไป
ไก่หมดแล้วไปหมดแล้ว
เพราะว่าคนเฮามันเกิดมามันก็เล่นตะลีน
เอาเขาเจ้าว่าเป่าแคนนี่เฮ็ดให้เขียวบ่มันนั่นบ่อาจารย์
เว้ยอย่าไปเสียคน
บ่แม่นบ่
อันนี้มันเป็นน้ำแฉแม่เด้อดิ
ติ
แฉแม่กัดก่อนซื่อๆ
เอาเฒ่าว่าอายุหลายปานนี้ก็มีแค่แมวติ
เว้ยฉันบ่มีแฉแม่นี่แฉคอยเจ็บปาก
โอ
เอออันนี้เป็นน้ำเจ๊แม่
แม่ฟันน้ำนมสิขึ้นมาไงมึง
เลี้ยงแม่ตานี่ก็ใส่ซื่อๆได้นี่
เออ
เห็นคนใส่ก็ใส่ไปละ
ใส่ใส่เอาความเท่ซื่อ
เอาออกก่อน
เดี๋ยวเขาจะว่าสายตาสั้น
แม่น
โอ้ขึ้นว่าป๊าดตาเราปันเกาหลีไหม
มึง
แม่น
ตาเราตาเรา
ต้อมตาต้อม
ของแท้บ่ได้ใส่กรรมได้พี่น้อง
บ่
ของแท้มึงก็ส่งผมจะเป็นยิ่งหยองที่เกาหลีเฮ็ดยิ่งหยองสิผม
เบิ่ง เบิ่ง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 สอย
บ่น่าซอย
เห็นพระนั่นน่ะ
แม่ เกาหลี
ซอยเกาหลี
ซอยเกาหลีพุ่นแหล้ว
อากาศหนัก10 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
ยืมไปจำมาได้เมื่อคืนน่ะ
หนัก10 บาท
ยืมไปจำมาได้เมื่อคืน
มันหมอลำพี่น้องฟ้องไปทุกข์มาหาลา
มาหาได้
จะพักกันทุกข์หลายหันเว้าขึ้นแล้วบ่มีเงิน มันเลยบ่มีอีหลีเห็นว่านี่อยู่นี่อยู่แบบพ่ออยู่พ่อกินนี่
เพิ่นบ่อยาก
คือที่ละสวนนี่
ที่ละสวน
พออยู่พอกินไม่มีบาทเดียวกับพออยู่พอกิน
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ขอไปเรื่อยๆ
อ่า
ว่ากล้าตายฟรีดอกคน
อ่า
ต้องมีคนไปเผาล่ะฉันบ่เนาข้าวเฮียนมันต้องเหม็นละ
เอาฝากพี่น้องเขาเบิ่งอีกบ่กี่นาทีเนาะอาจารย์เนาะ
เออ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 
เรียนอยู่วัดไอ้ศรีสมัง
เอาวังหันมันบ้านเชียงจักรกำลังทำงานไป
เขา
เขาเจ้าเฮ็ดทาง
โอ้เขาเจ้าเฮ็ดทาง
เขาเจ้าเฮ็ดทาง
ลืมข้าวหลานลืมข้าวหลานอยู่ตั้งแต่อันในห้องแอร์
โอ้ย
มันเห็นป้ายว่ามันป้ายบ้านเชียงจักรกำลังทำงานเอาป้ายหยังคือจิป้ายบ้านคือจิซื้อจังซั่น
ป้ายเครื่องจักรกำลังทำงาน
โอ้
ฮอดฮอดฮอดใจอ่ะเนี่ยฮอดบ้านแยกข้างหน้าปะนะว่า
อ๋อบ้านแยกตั้งหนา
ฮอดบ้านแยกข้างหน้าเขียนไว้เด้
จะว่าบ้านหยัง
บ้านนี้ยังบ้าน
บ้านเก่าเนี่ย
บ้านแยกข้างหน้าเขาเขียนไว้
นี่บ้านเก่ามาเนี่ยบอกพี่น้องเขาจะอีกบ่กี่นาทีข้างหน้า
ครับครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันเทิงบนเวทีครับผมครับครับครับปากชื่อปากเสียงบอกข้างบ้านลาดนาเพียงไงเด้อ
ดาราเกาหลี
อย่าว่าเจ้าของคือเกาหลีเพียเบิ่งเกาสวนเพีย ซุ่มประดิษฐ์พี่ประดิษฐ์เบิ่งตาเบิ่งตาน้องเบิ่งตาน้อง
ตาแล้วคนแน่นอน
ตาคม
ตาบ่ได้เฮ็ด
ตาสั้นเดียว
ตาสั้นเดียวเนี่ย
อาทิตย์เป็นเกาหลีเขาต้องรีตาลงจักน้อย อันเป็ดเป็นเขมรเขาก็ยืดออก
ตาต้อมไม่ดี
เป็นฝรั่งเขาก็ทายเอาตาทั้งคางเอาด้วงไปแล้วก็ได้ดัง
แม่นอยู่
พี่น้องครับสวัสดีครับจะไปบอกกันนะครับเด้อโอ้ยบอกกับผู้กับคนกับว่าโดนว่าใครได้เพราะว่ามันเป็นขั้นยิ่งที่ยี
เงียบเงียบ คือเก่า
มันแอร์เขาเจ้าเลี้ยงให้บ่เต็มที่
แอร์หมดซ้ำนี่แหละแอร์บ่เราหันหมดซ้ำนี่แหละ
ครับพอกันบนเวทีครับ